สวัสดีครับพี่ชาจาก SigmaKing นะครับก็อันนี้จะเป็นการปรับพื้นฐานในวิชา Physics นะครับเพื่อที่จะได้ให้น้องๆนะครับที่ได้เพิ่งเข้ามหาลัยนะครับจะได้ปรับตัวในการเรียนในวิชา Physics กันนะครับเดี๋ยวมันมีเรื่องอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ ทีนี้อันนี้คือเรื่องที่พี่ได้ รวบรวมไว้ในชุดวิดีโอนี้นะครับก็คือมีเรื่องของการเคลื่อนที่แนวราบการเคลื่อนที่แนวดิ่ง projectile นะครับกฎของนิวตันแล้วก็ งานกำลังพลังงานและโมเมนตัมนะครับก็ได้รวบรวมไว้ให้ในวิดีโอนี้นะครับเพื่อที่จะได้ดูทบทวนก่อนนะครับจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้ก็คือออกสอบในตอน midterm ด้วยนั่นเองนะครับเราก็จะได้ทำความเข้าใจไปเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกกันเลยครับก็คือเรื่องของการเคลื่อนที่แนวราบนั่นเองไปดูกันเลยครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงนะครับในกรณีของการเคลื่อนที่แนวราบนะครับการเคลื่อนที่แนวราบก็คือการเคลื่อนที่ในแนวเดียวกับพื้นนั่นเองนะครับทีนี้ในกรณีของ การเคลื่อนที่แนวราบนะครับ เรามาดูที่สัญลักษณ์ก่อนละกันนะครับในกรณีของสัญลักษณ์ที่เราจะต้องเจอนั่นก็คือมี S มี U มี V มี A มี T นะครับก็คือมี 5 ตัวนี้เป็นหลักนะครับโดยที่ S เนี่ยเราจะมองว่ามันคือระยะทางนะครับหน่วยเป็นเมตร U คือความเร็วต้นนะครับหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที V คือความเร็วปลายนะครับหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีแล้วก็ A คือความเร่งหรือความหน่วงนะครับหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับส่วนเวลาเราก็จะใช้หน่วยเป็นวินาทีอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอกรณีของความเร็วนะครับที่มันอาจจะเป็นคนละหน่วยกับค่าที่เรารู้อย่างอื่นอย่างเช่นระยะทางเราเป็นเมตรเวลาเราเป็นวิเนี่ยแต่บังเอิญว่าเราไปเจอความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการแปลงหน่วยนะครับเพื่อให้มันเป็นหน่วยเดียวกับ ตัวแปรอื่นๆนะครับทีนี้ในกรณีของการแปลงหน่วยนะครับก็คือ เราก็จำว่า1กิโลเมตรก็คือ 1,000 เมตรนะครับ1ชั่วโมงก็คือ 3,600 วิหมายความว่า เราจะแปลงจากกิโลเป็น 1,000 นะครับ 1,000 เมตรนะครับแล้วก็แปลงจากชั่วโมงนะครับเป็น 3,600 วินาทีดังนั้น ถ้าเราจะแปลงความเร็ว 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวิเนี่ยเราจะเอา 72 นะครับไปคูณ 1,000 หารด้วย 3,600 นะครับอันนี้คือตัวเลขที่เราจะใช้ในการแปลงแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราตัด เลข 1,000 กับ 3,600 ตรงนี้นะครับก็คือตัด 0 ตัด 0 แล้วก็ เอา 2 ตัดที่ 10 กับ 36 เนี่ยเราจะเหลือ 5 ส่วน 18 นั่นเองดังนั้นเราอาจจะจำจาก 1,000 ส่วน 3,600 เป็น 5 ส่วน 18 ก็ได้หรือจะจำ 1,000 หาร 3,600 ก็ได้นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดเครื่องคิดเลขได้อยู่แล้วนะครับในวิชานี้ ทีนี้ว่านอกจากความเร็วแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของความเร่งกับความหน่วงนะครับในกรณีของความเร่งนะครับถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าความเร่ง10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองกับ เพิ่มความเร็วด้วยอัตรา 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเนี่ยมันคือความหมายเดียวกันนะครับความเร่งกับเพิ่มความเร็วด้วยอัตรา ซึ่งความหมายของมันก็คือหมายถึงว่าค่า a ตัวแปร a ที่เราจะแทนค่าเนี่ยมันมีค่าเป็นบวก 10 นั่นเองนะครับนี่คือคำว่าความเร่งกับคำว่าเพิ่มความเร็วด้วยอัตรานะแต่ถ้าเขาใช้คำว่าความหน่วง คือคำว่าความหน่วงเนี่ยเขาก็จะบอกว่าความหน่วงคือ 10 เขาไม่บอกว่าความหน่วงคือลบ 10 ดังนั้นหมายความว่าเขาบอกความหน่วง 10 หรือเขาบอกว่าลดความเร็วด้วยอัตรา 10 เนี่ยมันก็คือหมายถึงให้เราแทน a เนี่ยเป็นค่าลบนั่นเองอันนี้คือความหมายของเขานะครับ ทีนี้นอกจากเรื่องของตัวแปรแล้วนะครับเรามาดูตรงสูตรบ้าง ในกรณีของสูตรที่เราจะนำไปใช้ในเรื่องของ การเคลื่อนที่แบบเส้นตรงแนวราบนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2แบบก็คือเป็นแบบความเร็วคงที่กับแบบความเร่งคงที่นะครับโดยที่ในกรณีของความเร็วคงที่นะครับก็คือหมายถึงความเร็วต้นกับความเร็วปลายต้องเท่ากันนั่นเองส่วนกรณีของความเร่งก็คือไม่มีเป็นศูนย์นะครับเพราะว่าอะไรครับความเร็วคงที่ไม่มีการเร่งไม่มีการหน่วงนะครับ a เป็นศูนย์นี่คือเงื่อนไขนะครับ ส่วนสูตรที่เราจะนำไปใช้ในกรณีของความเร็วคงที่นั่นก็คือเป็น s เท่ากับ vt s คือระยะทางนะครับ v คือความเร็ว t คือเวลานะครับเอาความเร็วคูณกับเวลาปุ๊บก็คือได้ระยะทางที่มันเคลื่อนที่นั่นเองหรือเราอาจจะย้ายข้างกลับกันก็ได้นะครับเป็น v เท่ากับ s ส่วน t ก็ได้ มันคือสูตรเดียวกันนะครับแค่ย้ายข้างเฉยๆก็แล้วแต่ว่าเราจะหาตัวแปรไหนเราก็เขียน ถ้าเราจะหา s อาจจะใช้สูตรบนเลยก็ได้นะครับถ้าเราหา v อาจจะใช้สูตรล่างก็ได้ ทีนี้ นอกจากสูตรความเร็วคงที่แล้วนะครับก็ยังมีสูตรกรณีของความเร่งคงที่สูตรความเร่งคงที่เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน5สูตรด้วยกันนะครับซึ่ง5สูตรนี้ก็ แต่ละสูตรนะครับถ้าเราสังเกตดูมันจะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวแปรนะครับในแต่ละสูตรนะก็คือมี v เท่ากับ u บวก at ก็4ตัวแปรนะครับ v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก 2as นี่ก็4ตัวแปรนะครับ s เท่ากับ v u บวก v หาร2คูณ t นะครับก็4ตัวแปรนะแล้วก็ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2นะครับ s เท่ากับ vt ลบ1ส่วน2 at กำลัง2อันนี้ก็คือมีทั้งหมด5สูตรด้วยกันนะครับในเรื่องของการเคลื่อนที่แนวราบนะครับ ทีนี้ สูตรเรารู้จักแล้วนะครับตัวแปรเรารู้จักแล้วเรื่องหน่วยเรารู้จักแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูโจทย์กันครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ในกรณีของโจทย์ข้อที่1นะครับในกรณีของข้อที่1ก็คือเขาบอกว่าเป็น เรือนะแล่นในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเป็นระยะทาง500เมตร ด้วยความเร็วคงที่2เมตรต่อวินาทีนะครับจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับจะใช้เวลานานเท่าไหร่เป้าหมายนะครับก็คือเขาอยากจะได้เวลานั่นเองนะครับเวลาก็คือ t แล้วก็สิ่งที่เขาให้มานะครับก็คือให้ระยะทาง แล้วก็มีความเร็วนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นความเร็วคงที่ด้วยแสดงว่าในกรณีของการเคลื่อนที่ของเรือลำนี้ก็คือเป็นการเคลื่อนที่แบบความเร็วคงที่นั่นเอง ทีนี้ถ้าเราพูดถึงการเอาสูตรมาแทนค่าคิดเลขมันก็ได้อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ว่าพี่จะ พาพวกเรานะครับเข้าใจ พื้นฐานของการวาดรูปเพื่อกำหนดตำแหน่งนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าพอเวลาเราไปเจอโจทย์ยาวๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่หัดวาดรูปไว้นะครับพอเวลาเราไปเจอโจทย์ยาวๆเนี่ยมันจะวาดไม่ได้นะครับดังนั้นเราค่อยๆหัดวาดรูปซะตั้งแต่โจทย์สั้นๆนะครับเราจะได้ทำความเข้าใจไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ในกรณีของการวาดรูปเพื่อที่จะกำหนดตำแหน่งนะครับก็คือว่าเราจะกำหนดว่าการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงนะครับก็คือเราจะต้องมีจุดเริ่มต้นกับมีจุดสุดท้ายสมมติว่านี่คือเรือนะครับ แล่น จากด้านซ้ายไปด้านขวาแล้วกันนะครับ โดยที่กรณีของการเคลื่อนที่ในที่นี้นะครับเราก็รู้ระยะทางอยู่แล้วก็คือ s เท่ากับ500 เมตร ความเร็วที่ใช้ในการเคลื่อนที่คือ2 เมตร per sec นะครับคงที่ ก็คือความเร็วคงที่นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าความเร็วคงที่คือความเร็วต้นกับความเร็วปลายมันเท่ากันอยู่แล้วเราก็จะเขียน v แค่ตัวเดียวแล้วก็เขียนไว้ตรงกลางเลยเพื่อบ่งบอกว่ามันเท่ากันทั้งช่วงนะครับระยะทางคือ500นะครับแล้วก็ความเร็วคือ2เป้าหมายคือหาเวลาทีนี้จากสูตรครับก็คือ s เท่ากับ v คูณ t เป้าหมายคือหาค่า t นะครับ t คือตัวนี้เราอาจจะแทนลงไปก่อนแล้วก็ย้ายก็ได้นะครับก็คือ s คือ500 v คือ2แล้วก็คูณ t นะครับเป้าหมายของเราคือหาค่า t 2คูณอยู่ก็ย้าย2ไปหารนะครับอันนี้เลขไม่น่าจะ ยากอะไรมากน่าจะคิดในใจได้นะครับ2หาร500ก็เลยเหลือ250นั่นเองนะครับถ้าย้ายไปนะพี่สลับกันนิดหนึ่งเป็น500หาร2ก็เลยเหลือ250นั่นเอง โทษ เวลาหน่วยเป็นวินะครับ ได้แล้วนี่คือกรณีของข้อ1นะครับทีนี้เรามาดูข้อ2กันต่อ ในกรณีของข้อ2นะครับก็คือเขาบอกว่ารถจักรยานยนต์นะครับวิ่งผ่านจุดหนึ่งด้วยความเร็ว15ไปด้วยความเร่งคือ2เมตรต่อวินาทีกำลัง2เมื่อผ่านไป9วินาทีรถจักรยานยนต์วิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ทีนี้ถ้าเราวาดรูปนะครับ ทีนี้ว่าพี่วาดกลมๆแล้วกันนะ บางทีวาดรถจักรยานยนต์มันอาจจะนานเกินไปนะครับ ก็อันนี้ ก็คือ จุดเริ่มต้นนะครับความเร็วต้นก็คือ u คือ15นะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ด้วยความเร่งความเร่งคือ a นะครับ a คือ2เมตรต่อวินาทีกำลัง2นะครับ แล้วก็เวลาในช่วงนี้นะครับ t เท่ากับ 9 วิ สรุปก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเอาโจทย์มาวาดออกมาเป็นภาพนะครับจำไว้การเคลื่อนที่เราจะต้องมีจุดเริ่มต้นมีจุดสุดท้ายและมันบอกอะไรตรงไหนมาแล้วก็ใส่ให้ถูกตำแหน่งอย่างเช่น ความเร็วที่เขาบอกมาก็คือเป็นความเร็วจากจุดหนึ่งไปด้วยความเร่งเท่านี้ก็คือหมายถึงว่าเราจะให้ตรงไอ้ตำแหน่งของความเร็วที่เขาให้มาเนี่ย ก็คือเป็นความเร็วจุดเริ่มต้นนั่นเองดังนั้นเราก็ต้องไปใส่ที่จุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ความเร่งก็คือ2 เมตรต่อวินาทีกำลัง2ก็คือรถเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่นะครับก็คือความเร่งเราก็จะใส่ไว้ตรงกลาง แล้วก็เวลาความหมายของเวลาคือในช่วงนี้ใช้เวลาคือ9วิเราก็จะเขียนเหมือน เส้นขีดบอกว่าตั้งแต่ตรงนี้นะไปจนถึงตรงนี้นะครับใช้เวลาคือ9วิเป้าหมายคือหาระยะทางระยะทางก็คือระยะในช่วงของ9วิเราอาจจะเขียน s ไว้ข้างบน นะครับ หา s s คืออะไรเอ่ย ในการหาระยะทางในที่นี้นะครับเราอาจจะต้องไปดูสูตรที่เราใช้หาก็คือเป็นสูตรของกรณีความเร่งคงที่นะครับแต่ว่าในกรณีของความเร่งคงที่เนี่ยมันมีต้อง5สูตรเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะใช้สูตรไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร พอที่จะเข้าใจไวนะครับเราอาจจะมองปุ๊บแล้วเอาไปเลือกสูตรมาเลยหรือถ้าคนที่อาจจะยังเข้าใจช้าอยู่นะครับเราอาจจะ ลองตีเป็นตารางแบบนี้นะครับ เมื่อเราไวขึ้นเราอาจจะไม่ต้องตีก็ได้นะครับแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าใครยังรู้สึกว่าเรายังเลือกสูตรช้าอยู่นะครับเราลองใช้วิธีการตีตารางแบบนี้ดูก็คือ S U V A T โดยที่ เราจะ ดูก่อนว่าเราจะหาอะไรเราจะหา S ใช่ไหมใส่อะไรเอ่ยวะนะครับแล้วก็รู้อะไรบ้างรู้ U คือ15รู้ A คือ2รู้เวลาคือ9หลักการของพี่คืออย่างนี้ครับ พี่ก็จะเลือกสูตรไหนก็ได้ที่ไม่มี V สูตรไหนก็ได้ที่ไม่มี V เราไปเลือกครับ สูตรที่ไม่มี V สูตรนี้มี V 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 หมดเลยยกเว้นสูตรที่4เราก็เอาสูตรที่4มานะครับ ก็คือ S เท่ากับ U T บวกเศษ1ส่วน2 AT กำลัง2 S คือหาอยู่ติดไว้ U คือ15 T คือ9บวก1ส่วน2 A คือ2 T คือ9กำลัง2นะครับ และเราก็ไปกดเครื่องคิดเลขมาครับว่าเราได้ S เท่าไหร่ ในระดับมหาลัยนะครับโดยปกติแล้วก็เขาก็จะให้เอาเครื่องคิดเลขเข้ากันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราก็ ไปกดเครื่องคิดเลขเอานะครับไม่ต้องไปนั่งคิดในใจให้บางที คน บางคนอาจจะคิดเลขไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราผิดนะครับดังนั้น กดเครื่องคิดเลขดีกว่านะครับ อย่างที่ เราเคยเห็นนะครับว่าบางทีมี ชอบลงรูปล้อเลียนใช่ไหม2 บวก 2ยังกดเลยนะครับเพราะว่าตอนสอบเนี่ยมัน บางทีมันอาจจะนอนดึกมานะครับดังนั้นมันอาจจะเบลอร์เขาก็ กันพลาดกันทั้งนั้นนะครับกดหมดนะครับ เพราะว่า นอนดึกแล้วมันจะทำให้เราสมองเบลอนะครับ ดังนั้นพอเวลาใกล้ๆสอบก็นั่นแหละครับอย่าไปนอนดึกมากนะครับเดี๋ยว เราไปทำข้อสอบแล้วบวกลบคูณหารอะไรพวกนี้นะครับมันอันตรายนะครับคอยจะคิดผิดอย่างเช่นในที่นี้15คูณ9นะครับบวก1ส่วน2เราอาจจะกดเป็น 0.5 ก็ได้นะครับแล้วก็คูณกับ2แล้วก็คูณ9กำลัง2และเราก็จะได้เป็น216ได้แล้วนี่คือกรณีของข้อ2นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ข้อ3นะครับในกรณีของข้อ3เขาบอกว่ารถวิ่งด้วยความเร็ว40 เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วลดความเร็วลงเหลือ25 เมตรต่อวินาทีแสดงว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นความเร็วต้นนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นความเร็วปลายนั่นเองในช่วง5วินาทีนะครับทีนี้ถ้าเราวาดรูปก็คือ มีรถที่จุดเริ่มต้นนะครับ มีรถที่จุดสุดท้าย โดยที่ความเร็วต้นก็คือ40ความเร็วปลายก็คือ25นะครับ ในเวลา t เท่ากับ5วินาทีนะครับคำถามก็คือเขาอยากจะรู้ว่ารถใช้ความหน่วงเท่าไหร่ความหน่วงก็คือ A ความหน่วงก็คือ A ก็จะเขียนไว้ตรงกลางของช่วงนะครับความเร็วต้นเขียนไว้ตรงหัวนะครับความเร็วปลายก็เขียนไว้ตรงสุดท้ายนะครับเวลาก็คือเขียนไว้ข้างล่างนะครับในช่วงนี้ใช้เวลาคือ5วินะครับ ต่อไปเราจะสรุปก่อนว่าเรารู้อะไรบ้าง ก็คือ SUVAT นะครับ เป้าหมายนะครับคือหาค่า A และเราก็รู้ ความเร็วต้นคือ40ความเร็วปลายคือ25นะครับเวลาคือ5สูตรไหนก็ได้ที่ไม่มี s สูตรที่ไม่มี s นะครับก็คือสูตร หมายเลข1นั่นเอง ก็คือ v เท่ากับ u บวก at นะครับนี่คือสูตรที่ไม่มี s นะครับ แล้วก็ v คือ25 u คือ40 a คือหาอยู่ t คือ5นะครับ ทีนี้ถ้าเราย้ายข้างหาค่า a นะครับก็คือเราจะย้าย40ไปก่อน 25ลบ40เท่ากับ 5a แล้วเราก็ย้าย 5 ไปหาร พี่ขอเขียนสลับกันนิดนึง ก็เลยเป็น40โทษ25ลบ40หาร5นะครับ ได้ a เท่าไหร่ ในกรณีนี้เราก็ไปลองกดเครื่องคิดเลขดูครับ จริงๆแล้วมันคิดพอคิดในใจได้นะครับก็คืออันนี้น่าจะลบกันได้เท่าไหร่ น่าจะได้15ใช่ไหม15หาร5ได้ลบ3ทีนี้เราลองไปกดดูซิว่าเราได้ลบ3จริงไหม ก็คือ ถ้าเรากดนะครับเศษส่วนนี้นะก็คือเศษส่วนกดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่เศษส่วนปุ๊บมันก็จะขึ้นเศษส่วน25ลบ40นะ25หาร5ได้ลบ3นะครับ หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลัง2นี่คือได้แล้วข้อ3นะครับทีนี้เราลองมาดูข้อ4กันต่อครับ ในกรณีของข้อ4ก็คือเขาบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์รับจ้างวิ่งด้วยความเร็ว40แล้วลดความเร็วเพื่อที่จะหยุดรับผู้โดยสารหยุด ก็คือความเร็วเป็น0นั่นเอง อันนี้น่าจะเป็นความเร็วต้น แล้วก็ ระยะทาง นะครับคำถามคือหาเวลา ทีนี้ถ้าเรา วาดรูปง่ายๆกลมๆแล้วกัน มอเตอร์ไซค์สมมุติว่าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ U ก็คือ40 V ก็คือ0แล้วก็ระยะทาง เสียงลั่นเลยนะครับ ทีนี้ S ก็คือ200แล้วก็ คำถามก็คือใช้เวลาเท่าไหร่ สูตร ถ้าเรามองอย่างนี้น่าจะลองพิจารณาได้เลยไหม U คือ40 V คือ0รู้ U รู้ V รู้ S หา T สูตรไหนก็ได้ที่ไม่มี A ก็คือไปเลือกสูตรที่ไม่มี A มา นั่นก็คือ ถ้าเราไม่ตีตารางนะเราเลือก สูตรที่ไม่มี A ก็คือ S เท่ากับ U บวก V หาร2คูณ T เป้าหมายคือหาค่า t แล้วก็แทนทุกตัวครับย้ายข้างหา t S คือ200 V คือ U คือ40 V คือ0หาร2 T หาอยู่40หาร2เหลือ20 แล้วก็20ไปหารอีกที t ก็สลับนิดนึง เป็น200ส่วน20ก็เลยได้ t เท่ากับ10นั่นเองนะครับได้แล้วนี่คือกรณีของข้อ4นะครับ โอเคครับเดี๋ยว ส่วนข้อ5ข้อ6นะครับมันจะเป็นในลักษณะที่เริ่มมีวัตถุ2อย่างหรือว่ารถ2คันอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองติดตามในวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป โอเคครับ